มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ ก็สำหรับฮั่งเส็งเมื่อวานเด่นมาเช้านะครับบ่ายไม่มานะครับ ก็รุ้นกันต่อเช้านี้นะครับเมื่อวาน ยังไม่เจาะเลยนะครับสามหุ้นสำหรับหุ้นเช้ายังไม่เจาะเลย เนาะยังไงก็ ปลอดภัยไปก่อนครับวิ่งบนรุ่นล่างก่อนนะครับเช้านี้เปิดที่ ลบครับสามห้าสาม สี่หนึ่งครับสามห้าสามสี่หนึ่งเนาะเปิดนะครับ ก็เป็นกลุ่มเลขคี่นะครับขาดห้าขาดเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดและผมก็ชอบเก้าด้วยครับ วิ่งบนรุ่นล่างเก้านะครับเจ็ด เก้า เก้า เจ็ด น่าจะมานะครับน่าจะมามาโนไว้ก่อนนะครับ <laughs> เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดเดินสุดเก้าครับวิ่งบนรุ่นล่างเก้าครับวิ่งบนรุ่นล่างเก้านะครับ สอง สามคู่ที่เล็งไว้ก็จะมีหนึ่งเก้าเจ็ดห้าครับ ถูกใจถ้าถูกใจตามนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เจ็ดเก้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เจ็ดเก้าหนึ่งห้า ศูนย์เก้า แปดเก้า สี่เก้าเก้าสี่สวยได้พูดถึงเนี่ย สักครู่ครับ สี่เก้าเอ่อห้าห้าสี่เก้าสี่ห้าโอเคครับ ร้อยมัดเจ็ดครับ อ๋อสามตัวใครอยากแตกตรงเอาเจ็ดไปมัดและเล่นสามกลับหกกลับนะครับ ฮั่งเส็งเช้าลุ้นกันครับ สิบเอ็ดโมงนิดๆครับ